จากคดีที่บิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ไปติดตามเองนะครับบินด่วนไปพบกับลุงเปี๊ยกเพื่อสางปมรับสารภาพแทนห้าโจที่ฆ่าป้าบัวผันหรือว่าป้ากบครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วมีคำสั่งย้ายนายตำรวจยศดาบตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ประทับตราหนังสือเดินทางประจำอยู่ที่ด่านตม.อรัญญประเทศซึ่งเป็นพ่อของหนึ่งในเยาวชนที่ก่อเหตุให้ไปปฏิบัติหน้าที่ธุรการที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับพร้อมกำชับว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอย่างเด็ดขาด ส่วนตำรวจระดับรองสารวัตรสืบสวนสภ.อรัญญประเทศพ่อของเยาวชนอีกรายที่มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการภูธรจังหวัดสระแก้วก่อนหน้านี้ล่าสุดมีข่าวว่า จะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นข่าวยืนยันจากนายตำรวจระดับสูงในกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วว่าอาจจะย้ายออกนอกพื้นที่ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเลยเร็วๆนี้ ขณะที่นายปัญญาหรือว่าลุงเปี๊ยกที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนล่าสุดตำรวจพาตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเพื่อรอพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้หลังจากที่ญาติมารับตัวไปอยู่ด้วย ขณะเดียวกันการเรียกร้องอยากจะให้แก้ไขอัตราโทษของเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าการแก้ไขกฎหมายเป็นเรื่องของสภาทางนี้มีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเด็กหลายหน่วยและตามอนุสัญญาเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กที่ประเทศไทยเข้าร่วมมันก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหารือกับหลายหน่วยงานถึงจะทำได้ครับ